สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้ก็มาเจอกันนะเจ้าครูนูเป็นคนพะเยานะเจ้าถ้าใครบ่ฮู้จักเขาก็แนะนำตัวกันไว้ก่อนเนาะวันนี้นะเจ้าครูนูก็พาทุกคนนะคะมาชมธรรมชาติเหมือนกันนะเจ้าทุกๆวันเขาก็จะมาเจอกันเวลานี้เนาะ ทุกครั้งที่ได้เจอกับครูนูนะคะทุกคนก็จะต้องเจอกับธรรมชาติค่ะเพราะว่าครูนูเองเป็นคนหนึ่งโชคดีมากๆที่ได้อยู่ใกล้ธรรมชาตินะคะก่อนหน้าที่จะรู้จักโลกออนไลน์นะคะก็เฉยๆค่ะว่าตัวเองอ่ะได้อยู่ใกล้ธรรมชาติก็งั้นๆเนาะเหมือนที่ครูนูได้บอกไปนะคะแต่ว่าพอวันหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะครูยุ้ยคิดถึงนะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะฉะนั้นแล้วนะคะช่วงนี้ครูพี่นูกำลังแบบมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็ ฝึกฝนตัวเองนะคะบางครั้งไม่ได้เข้าไปดูสดของใครนะคะต้องขออภัยด้วยเนาะแต่เราก็ยังรักและคิดถึงและก็ส่งพลังใจให้กันตลอดเวลานะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็กขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ก็มาเจอกับคุณนูพร้อมกับธรรมชาติเช่นกันนะคะรักและคิดถึงทุกๆคนมากเลยค่ะเราทุกคนนั้นนะคะมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ครูนูก็เลยได้นำหัวข้อนี้มาฝากกับทุกๆคนเลยค่ะว่าเราเองนั้นนะคะในช่วงที่เรากำลังพัฒนาตัวเองนั้นนะคะก็จะมีคนที่เห็นด้วยกับเราและก็คนที่ไม่เห็นด้วยกันกับเราเยอะเลยเนาะฉะนั้นแล้ววันนี้การที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้นเราจงเป็น นักลงมือทำไม่ต้องไปเป็นนักอธิบายอะไรให้กับใครนะคะเพราะว่าการที่เรามัวแต่ไปอธิบายเรื่องต่างๆมากมายให้กับผู้คนรับรู้นั้นมันไม่ได้มีประโยชน์และก็เสียเวลามากๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างเราทุกๆคนนั้นขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์และก็ยังมีกลุ่มคนอีกเยอะแยะที่ยังไม่ขึ้นมาแล้วก็กำลังอาจจะอยากขึ้นมาแล้วก็กำลังด้อมๆมองๆและมองเห็นเราทำและอาจจะมีความรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะแต่คนที่รู้แล้วก็เราก็สามารถบอกเขาได้ถ้าเขาเปิดใจใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วอย่ามัวแต่เป็นนักอธิบายอะไรให้กับใครฟังเด็ดขาดค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ายิ่งอธิบายบางครั้งถ้าเราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าเทรนตัวเองให้เข้มแข็งได้ไปมาตัวเรานี่แหละจะยุ่งยากและก็รู้สึกว่าฉันจะต้องอธิบายยังไงให้เขาเข้าใจดีเนาะอะไรแบบนี้มันยิ่งเสียเวลาเรามากๆค่ะเมื่อก่อนตอนที่คุณนูขึ้นมาบนโลกออนไลน์ใหม่ๆคุณนูก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มัวอยากที่จะอธิบายเหตุผลนะคะให้หลายๆคนฟังค่ะว่าฉันต้องออกมาทำแบบนี้มันเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ ยิ่งคนใกล้ตัวเราเนาะเรายอมรับเลยว่าใหม่ๆนี่เขาก็จะไม่เห็นด้วยกับเราเลยนะคะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ เราอะ คุณนูก็ช่วงใหม่ๆนะคะก็จะอธิบายให้ฟังพอไปมานะคะไปมาอธิบายไปอธิบายมาแบบโมโหอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> แต่หลังๆเราเริ่มรู้แล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้ยิ่งเราอะไปอธิบายเยอะแยะมากมายมันเหมือนกับว่าเสียเวลาในการเทรนตัวเองมากๆเลยเสียเวลาในการฝึกฝนตัวเองฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องไปอธิบายอะไรให้กับใครฟังจงมุ่งมั่นเป็นนักลงมือทำพัฒนาตัวของเราเองจะดีที่สุดเลยเนาะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะครูนูก็เลยนำ4หัวข้อมาไม่ใช่4หัวข้อ1 2 3 4 5 4หัวข้อ นั่นเดนกำลังคิดอยู่ว่าตะกี้ฉันไปเรียนไป train มานะคะมันมีอะไรบ้างนะคะหลายคนในวันนี้นะคะรู้ไว้เลยว่าเราอาจจะเคยเป็นนักอธิบายมาเยอะแล้วเนาะการที่เรามัวแต่ยุ่งยากกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตของเรานั้นมันทำให้เราสูญเสียพลังงานด้วยนะพลังงานที่เราจะต้องใช้พลังงานในการค้นคว้าและคิดอยากจะเอาชนะนะคะเอาชนะในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องนะคะฉะนั้นวันนี้เราจงมาเป็นนักพัฒนาตัวของเราเองเพื่อที่ไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะคะมายุ่งกับตัวของเราเองจะดีที่สุดค่ะขอบคุณมากค่ะน้องโบที่ช่วยแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ มาขั้นแรกเลยเนาะทุกคนที่ลงมือทำนะคะใช่ไหมคะโค้ชพี่เล็กเนาะถ้าเรามัวแต่ไปอธิบายยิ่งอธิบายไปยิ่งถ้าเราไปอธิบายกับคนที่เขาไม่รู้อ่ะมันยิ่งทำให้เราแบบอาจจะเกิดอารมณ์แบบ ของขึ้นอะ <laughs> โมโหแบบเนี้ย <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้แต่พอหลังๆพอเราเริ่มปรับเปลี่ยน mindset เราเริ่มควบคุมอารมณ์ของเราได้อยู่เราเลยรู้ว่าอ๋อมีหน้าล่ะคนสำเร็จทุกคนอ่ะเขาคอยบอกเราตลอดเวลาเลยว่าเราไม่ต้องไปอธิบายอะไรให้กับใครฟังเพราะว่าให้ผลลัพธ์ของเราหรือว่าให้การกระทำของเรานั้นให้เขาเห็นเองเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองอยากจะมาสอดรู้สอดเห็นเองว่าเราทำอะไรอยู่แล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะไรแบบนี้แล้วเราก็มีผลลัพธ์อะไรแบบนี้เนาะเราไม่ต้องมัวแต่ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องคนอื่นเรามายุ่งกับตัวของเราเองดีกว่านะคะสิ่งแรกเลยที่จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าฉันเป็นนักลงมือทำยังไงดีเพื่อที่จะทำให้ฉันมุ่งมั่นแบบรู้อย่างแน่ชัดเลยว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันจะพาฉันไปสู่เส้นทางที่ฉันต้องการเพราะว่าทุกคนนั้นมีเส้นทางเป็นของตัวเองใช่ไหมคะเราอย่ามัวไปเดินหรือไปวิ่งอยู่ในลู่ของคนอื่นเพราะว่ายิ่งเราไปอยู่ในลู่ของคนอื่นนั้นมันจะทำให้เรารู้สึกสับสนวุ่นวายมากๆเลยค่ะสิ่งแรกเลยนะคะวันนี้ถ้าเรายิ่งทำนะคะ เรายิ่งทำเราจะรู้เลยค่ะว่าวันนี้ถ้าเราพัฒนาตัวของเราเองทำทำทำเหมือนครูนูเหมือน mastermind ทุกๆคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังเราเป็นนักลงมือทำเพราะว่าทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำเท่านั้นค่ะยิ่งเราทำเราก็ยิ่งจะรู้ว่าสิ่งนี้มันต้องทำแบบไหนทุกคนสำเร็จนั้นเวลาเขาบอกเรามาว่าจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บางครั้งนะคะเวลาที่เราทำเหมือนกันกับเขาเหมือนกันแต่เอ๊ะทำไมมันยังไม่ได้ผลหรือว่าอะไรแบบไหนเพราะว่าแต่ละคนนั้นนะคะถึงแม้มันจะมีแบบ pattern การทำเหมือนกันแต่ถ้าเราลงมือทำแล้วเราจะต้องพลิกแพลงเป็นในแบบฉบับของเราค่ะใช่ค่ะพัฒนาตัวเองพัฒนาแล้วก็ทำทำทำและการที่เราจะลงมือทำนั้นบางครั้งถ้าเราไปเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ผลฉะนั้นแล้วเราจะต้องมาทำในแบบฉบับของเราค่ะเรายิ่งทำมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งชัดเจนแล้วยิ่งจะรู้ว่าจริงๆแล้วฉันเหมาะสมกับเส้นทางแบบนี้ฉันเหมาะสมกับการลงมือทำแบบนี้เพราะว่าแต่ละคนนั้นถึงแม้ลงมือทำเหมือนกันมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เราเราจะต้องหาสิ่งที่มันตอบโจทย์ตัวเองว่าฉันควรที่จะทำในแบบฉบับไหนนะคะ ยิ่งการที่เราฝึกฝนตัวเองนั้นนะคะเราจะต้องมีการจดมีการบอกตัวเองตลอดเวลาว่าวันนี้ฉันทำสิ่งนี้มันไม่ work ฉะนั้นแล้วเราลองเปลี่ยนดูนะคะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าการที่คนสำเร็จเขาจะสำเร็จยิ่งใหญ่นั้นเขาก็ปรับเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะวิธีการทำนะคะปรับเปลี่ยนว่าเอ๊ะวันนี้ฉันลองทำในสิ่งนี้แล้วมันยังไม่ใช่มันยังไม่ work ลองเปลี่ยนใหม่นะคะลองใส่ในแบบฉบับของเราลงไปบ้างเพราะแต่ละคนนั้นจะมีแบบความรู้สึกหรือว่าการลงมือทำที่มัน มีทางของเราอะเนาะสวัสดีค่ะโค้ชทีมขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ครูนูมาสีส้มกับสีชมพูนะคะจะได้ดูแบบมีสีสันเนาะโค้ชทีมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะสิ่งแรกนะคะโค้ชทีมวันนี้อาจจะสิ่งแรกคือเราจะต้องลงมือทำให้มากที่สุดค่ะยิ่งทำเราก็จะรู้สึกว่าเราจะหาวิธีการหาเส้นทางของเราเจอแบบง่ายๆอะค่ะมันไม่เหมือนกันเนาะเพราะแต่ละคนนั้นถึงแม้จะลงมือทำเหมือนกันแต่บางครั้งอ่ะการลงมือทำของคนอื่นกับของเรามันก็ไม่เหมือนกันค่ะฉะนั้นเราต้องมาปรับประยุกต์ให้เข้ากับสิ่งที่เราคู่ควรนะคะ วันอาทิตย์สีแดง <laughs> ค่ะใช่ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะโค้ชทีม แล้วก็สิ่งที่สองนะคะวันนี้เราอย่ามัวแต่จะไปเป็นนักอธิบายเนาะฉะนั้นแล้วเราจงรู้ไว้เลยว่าทุกการพัฒนาตัวของเรานั้นนะคะยิ่งทำข้อแรกคือยิ่งทำใช่ไหมคะลงมือทำแล้วสิ่งที่สองก็คือเราจะได้ค่ะการที่เราจะได้นั้นหลายคนอาจจะมีความรู้สึกเอ๊ะการที่ฉันมาพัฒนาตัวของฉันเองฉันมาเป็นนักลงมือทำนะพอฉันลงมือทำแล้วอ่ะฉันจะ อะไรยังไงต่อก็คือพอคุณได้ลงมือทำแล้วคุณก็ได้แน่นอนค่ะได้อะไรบ้างก็คือการที่หลายๆคนอาจจะได้เป็นตัวเงินเป็นได้เป็นความสุขได้เป็นคำขอบคุณหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าการที่เราเป็นผู้รับ ก็คือเราให้ออกไปก่อนใช่ไหมคะวันนี้นะคะหลายคนมีความรู้สึกว่าเวลาที่ฉันลงมือทำมีคนบอกว่ายิ่งทำยิ่งได้แล้วฉันได้อะไร จริงๆแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าคนส่วนใหญ่คำว่าได้นี่มักจะคิดไปถึงการเงินอย่างเดียวค่ะจริงๆแล้วการเงินนั้นมันจะตามมาทีหลังค่ะถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้สึกว่าการที่คุณลงมือทำแล้วคุณได้ความสุขคุณได้การพัฒนาคุณได้แบบว่าได้รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนมันเป็นสิ่งที่แพงมากๆค่ะแต่หลายๆคนมีความรู้สึกว่าอย่าว่าใครเลยค่ะคุณหนูเองนะคะเป็นคนหนึ่งค่ะโค้ชพิมพ์ที่แบบมีความรู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งได้ฉันคิดถึงแต่ว่าถ้าฉันทำในสิ่งที่ฉันแบบรักสิ่งที่ฉันชอบแล้วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่ารักอะไรชอบอะไรแต่อยากจะขึ้นมาบนออนไลน์เพราะเขาบอกว่ายิ่งทำยิ่งได้แต่คำว่ายิ่งได้ของครูนูนั้นนะคะแรกๆก็ครูนูคิดถึงแต่เรื่องเงินอย่างเดียวค่ะแต่พอเราเริ่มทำแล้วเราก็ได้ทั้งเงินเราก็ได้ทั้งความสุขนะคะเงินนั้นอาจจะยังไม่ได้ตามเป้าที่เราต้องการแต่ แรกๆอ่ะยังมีความรู้สึกท้อแท้นะคะแต่ไม่มีคำว่าถอยคุณนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยถอยแต่ความรู้สึกท้อมีค่ะพอเราได้เงินน้อยไม่เป็นไปตามที่ต้องการเราจะมีความรู้สึกเอ้าไหนบอกว่ายิ่งทำแล้วยิ่งได้พอเราเริ่มทำ ใช่ค่ะอย่างน้อยเราก็ได้ความสุขเนาะจริงๆแล้วจริงๆโค้ชพิมพ์จริงๆแล้วอันคำว่าความสุขนี่เราได้มามากมายเลยเนาะเราอย่าบอกว่าอย่างน้อยดีกว่าเพราะว่าความสุขจริงๆแล้วเราอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรใช่ไหมคะอย่างครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่เราเป็นคนบ้านๆครูนูเมื่อก่อนนะคะโค้ชพิมพ์ครูนูอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ครูนูก็เฉยๆไม่ได้มีความสุขอะไรนะคะแต่พอเรายิ่งทำเรายิ่งได้คือความสุขทางใจที่มันหาได้ยากมากๆเลยค่ะและลูกศิษย์หรือว่าเงินที่เราได้มานะคะมันอาจจะยังไม่ได้ตามเป้าแต่เรารู้ว่าถ้าวันนี้เราได้มันแล้วเราก็จะสามารถได้เยอะกว่าเดิมแต่เวลาที่เราไม่สามารถที่จะปรับสภาพใจให้เรามีความสุขได้นั้นความสุขการเงินอะไรก็มันไม่สามารถที่จะยั่งยืนฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้ก่อนก็คือคุณจะต้องได้ความสุขและได้การพัฒนาตัวของคุณเองทั้งภายในและภายนอกใช่ไหมคะโค้ชพิมพ์เนาะภายในและภายนอกของเรานี่สำคัญที่สุดเพราะว่าเราเห็นคนสำเร็จเขาบอกเราว่าถ้าเราอ่ะได้ทำยิ่งทำเราก็ยิ่งได้คนสำเร็จเขาจะได้แบบได้เงินตลอดทุกวันมีเงินเข้าบัญชีตลอดอะไรแบบนี้อย่างเราเวลาที่เรามีเงินเข้าบัญชีวันนึงแล้วอีกวันนึงก็หายไปอีกวันนึงก็ได้อีกวันนึงก็หายไปนั่นเพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะรู้สึกว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเวลาที่จะได้อะไรสักอย่างนึงจะต้องได้ก้อนใหญ่มาเลยได้แบบไหลมาเทมาแบบชนิดที่ว่าเราคิดไปถึงส่วนนั้นเนาะตอนที่คุณหนูเข้ามาอยู่โลกออนไลน์ใหม่ๆนะคะ ยิ่งไปย้อนรอยคนสำเร็จใช่ค่ะเนาะโค้ชพิมพ์นั่นแหละมันคือสิ่งหนึ่งที่เราได้เพราะว่าถ้าเราไม่ขึ้นมาบนโลกออนไลน์เราไม่ได้มาเป็นครูนูและโค้ชพิมพ์ไม่ได้เป็นโค้ชพิมพ์และทุกคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังไม่ได้มาเป็นคุณในวันนี้คุณจะไม่มีทางได้ในสิ่งนี้มาเลยไม่มีใครจะมาสอนคุณได้เลยเพราะว่าพ่อแม่เราหรือว่าคนรอบข้างเรา หมู่บ้านของเราเขาไม่มีใครรู้เรื่องนี้เนาะแต่เราเป็นคนหนึ่งที่โชคดีและได้มายืนณจุดนี้ครูนูโค้ชพิมพ์และทุกคนที่ได้มายืนอยู่หน้าจอโทรศัพท์แบบเนี้ยเราได้เยอะกว่าการที่เรามายืนอยู่แบบเนี้ยเราได้ทั้งแบบสิ่งที่แบบ มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะถ้าเราไม่ยอมเปิดใจเราก็ไม่มีทางจะได้สิ่งนั้นและสิ่งที่เราได้นี้มันเป็นสิ่งที่แพงมากๆไม่สามารถที่จะไปหาที่ไหนได้เลยถ้าเราไม่ยอมที่จะเรียนรู้และลงมือทำใช่ไหมคะสิ่งที่สองก็คือยิ่งทำเราก็ยิ่งได้เนาะฉะนั้นสิ่งที่สามเลยนะคะ ใช่ในโรงเรียนก็ไม่เคยได้สอนเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเรารู้ตั้งแต่เราแบบเป็นเด็กน้อยเนี่ยอุ้ยป่านนี้เราทุกคนบนโลกใบนี้ก็จะมีแต่คนที่มีแต่ความสุขมีแต่ความร่ำรวยจากความจริงและความยุติธรรมที่เรา ได้รู้จักเมื่อก่อนนะคะครูนูอ่ะ มีความรู้สึกว่าคำว่าความจริงและความยุติธรรมมันคืออะไรเราก็ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนะคะความรวยที่แท้จริงและยุติธรรมพอเราได้มาเรียนบนโลกออนไลน์เรายิ่งตกผลึกเรายิ่งรู้เพราะเราอะพอเราได้มาอยู่ในจุดนี้เนาะเราก็อยากที่จะให้ในสิ่งที่เราได้อะเหมือนกับว่าถึงแม้วันนี้คุณอาจจะไม่มีความรู้อะไรเยอะแยะมากมายแค่วันนี้คุณกล้าเนาะอันนี้ข้อ3เลยนะคะข้อ3ก็คือยิ่งให้นะคะพอคุณให้ออกไปอย่างครูนูอย่างโค้ชพิมพ์และทุกคนที่เข้ามาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังวันนี้ถึงแม้เราอาจจะมีความรู้แค่ไม่เยอะเพราะว่าเราอาจจะขึ้นมาเรียนรู้ใหม่ๆหรือว่าบางคนอาจจะขึ้นมานานแล้วอย่างครูนูก็มาปีกว่าแล้วนะคะโค้ชพิมพ์ แต่เรารู้ว่าเราภูมิใจในตัวเองที่ว่าวันนี้เราขึ้นมาปีกว่าแต่เราก็ให้ตลอดเลยเพราะว่ารู้หรือเปล่าว่าโลกใบนี้คนที่เป็นนักขอเยอะมากเลยอย่างครูนูเมื่อก่อนที่อยู่ในโลกออฟไลน์เราก็จะขอไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ฉันรวยขอให้ฉันถูกเลขขอให้ฉันแบบถูกหวยเนาะ <laughs> ขอให้ถูกหวยแต่ว่าพอกลับย้อนไปว่าฉันก็ไม่เคยซื้อนี่หว่าอะไรแบบนี้ขนาดยังไม่เคยซื้อก็ยังกล้าขอนะคะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณให้อะไรออกไปแล้วนะคะวันหนึ่งคุณจะได้รับในสิ่งนั้นแน่นอนค่ะคุณไม่ต้องกลัวว่ายิ่งให้ออกไปแล้วฉันจะได้อะไรกลับคืนมานะคะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดไม่เคยฝันค่ะคุณนูเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโลกออฟไลน์นะคะคุณนูเคยให้แบบเป็นคนจริงๆแล้วคุณนูเป็นคนที่ชอบสอนแบบนี้นะคะคือเหมือนกับว่าจริงๆไม่ใช่สอนเป็นคนที่ชอบแชร์เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะคะคุณนูก็ให้ออกไปค่ะโดยที่เราไม่ได้หวังอะไรนะคะแต่พอวันหนึ่งสิ่งนั้นมันก็ตอบแทนกลับมาหาเราค่ะฉะนั้นพอคุณนูได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มันยิ่งทำให้คุณนูตื่นรู้มากกว่าเดิมค่ะก็เลยทำให้คุณนูเป็นคนหนึ่งที่ว่าวันนี้ถึงแม้ฉันยังไม่เก่งนะคะเมื่อตอนที่เราออกมาใหม่ๆยุงเริ่มกัดอาจจะดิ้นนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> เราออกมาใหม่ๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ให้อ๋อเขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับอ๋อฉะนั้นฉันจะออกมาเป็นผู้ให้นะคะ ใช่ค่ะพอมาอ่านหนังสือเนาะใช่ค่ะหนังสืออาจารย์บัณฑิตโคตรดีเลยคุณนูก็ซื้อค่ะโค้ชพิมพ์คุณนูซื้อมาเป็นปึกเลยยังอ่านไม่หมดพอเรายิ่งอ่านเรายิ่งตื่นรู้เนาะเพราะเรารู้ว่าอ๋อยิ่งฉันได้อ่านอะ ที่คุณนูนำมาแบ่งปันก็มีส่วนมาจากหนังสืออาจารย์บัณฑิตเช่นกันค่ะก็แล้วก็มาจากหนังสือหลายๆเล่มที่อาจารย์บัณฑิตบอกว่าอาจารย์บัณฑิตได้ไปอ่านมาแบบนี้เนาะเรารู้มากเราอาจจะรู้ยังไม่เยอะหรือว่ารู้นิดหน่อยแต่เราสามารถนำออกมาให้ทั้งๆที่เรารู้สึกว่าฉันยังมีน้อยแต่ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันมีน้อยๆเนี่ยพอฉันให้ออกไปอ่ะมันยิ่งกลับคืนมาหาฉันร้อยเท่าพันเท่าเนาะโค้ชพิมพ์เนาะเราก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นฉันก็จะมาออกมาเป็นผู้ให้แบบนี้ในทุกๆวัน มันก็เลยทำให้ครูนูและโค้ชพิมพ์และก็ทุกๆคนออกมาส่งต่อเพราะเรารู้ว่าเรายิ่งให้ออกไปมากเท่าไหร่นั้นเราก็จะกลายเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมแน่นอนเพราะวันนี้ถึงแม้เรายังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะยังให้มันไม่มากพอ เราความรู้ก็ยังไม่ถึงเป้าแบบนี้เนาะเพราะว่ากว่าที่เราจะสำเร็จยิ่งใหญ่นั้นเราจะต้องเรียนรู้พัฒนาให้มากกว่าเดิมถ้าวันนี้คุณไม่ออกมาให้อ่ะแล้วคุณจะได้รับความรู้เพิ่มได้ยังไงใช่ไหมคะฉะนั้นจงเพียรเป็นผู้ให้ค่ะแล้วคุณก็จะได้รับในสิ่งนั้นไม่ต้องกลัวว่าวันนี้ฉันออกมาให้แล้วอ่ะแล้วฉันจะต้องได้รับอะไรไม่ต้องไปคิดว่าคุณจะได้อะไรนะคะคือคิดว่าเราได้แน่นอนคือมันได้แน่นอนแต่ไม่ต้องคิดเยอะว่าเอ๊ะฉันให้แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้อะไรแบบนี้มันได้แน่นอนค่ะจงมุ่งมั่นให้ต่อไปนะคะแล้วก็สิ่งที่สี่เลยนะคะสิ่งที่สี่วันนี้ก็คือ <laughs> มีตัว ป่วนอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะสิ่งที่สี่ก็คือพอคุณให้ไปแล้วคุณก็จะยิ่งมีค่ะมีอะไรเหรอบางคนว่ามีอะไรแล้วเอาก็มีความรู้แล้วก็มีการตื่นรู้มากมายมีสิ่งที่คุณไม่เคยได้จากใครที่ไหนมาเลยนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือในจิตใจของคุณถ้าวันนี้เราไม่สามารถมั่งคั่งเหลือเฟือในจิตใจคุณก็อย่าหวังว่าคุณจะมั่งคั่งเหลือเฟือโลกภายนอกได้เลยคุณหนูเชื่อในเรื่องนี้ค่ะถึงแม้ว่าเมื่อก่อนคุณหนูเองเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักมากๆแล้วก็มีเงินเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนโลกภายในของเราได้พอวันนึงนะคะเราไม่มีการพัฒนาตัวเองเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามีนั้นมันก็ยังไม่พออะไรแบบนี้เหมือนว่าเราไม่มีความเต็มอิ่มในหัวใจแต่พอวันนึงเราได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เรารู้ว่ายิ่งได้เราก็ยิ่งให้แล้วก็เราก็ยิ่งมีความสุขเพิ่มมากขึ้นและความมั่งคั่งที่เราเคยมีอยู่มันยิ่งพอกพูนงอกเงยขึ้นตลอดเวลาค่ะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้ถ้าใครหลายๆคนยังมีความรู้สึกว่าฉันน่ะจะมีอะไรเหรือเวลาที่ฉันออกมาให้นั้นนะคะอย่าคิดแบบนั้นค่ะอย่ามัวถามตัวเองแบบนั้นให้เปลี่ยนไปเลยนะคะว่าวันนี้สิ่งที่คุณมีคือคุณมีการ เป็นผู้นำคุณมีการทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำค่ะและเราอาจจะเห็นว่ามีคนมาทำเยอะแยะมากมายไหนว่าไม่มีใครทำสวัสดีค่ะครูนุ้ยเสียนุ้ยไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะครูคิดถึงทุกๆคนมากๆเลยนะคะช่วงนี้ก็มีภารกิจเยอะเนาะฉะนั้นแล้ววันไหนที่เรามีภารกิจเราก็อาจจะไม่ได้ไปส่งพลังใจกันสดแต่ส่งให้ย้อนหลังตลอดนะคะส่ง ไปให้ตลอดเวลาค่ะ ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะรู้ไว้เลยสิ่งที่คุณมีนั้นคุณจะไม่สามารถหาได้จากที่ไหนเลยค่ะครูนูก็มามีตอนที่อยู่โลกออนไลน์นี่ค่ะมีความมั่งคั่งในหัวใจมีความรู้เพิ่มมากมายนะคะความรู้ที่ไหนก็ไม่เคยมีสอนเราเนาะฉะนั้นแล้วจงให้ออกไปมากๆที่สุดอย่ามัวแต่ไปอธิบายอะไรให้กับใครฟัง ติดงานใช่ไหมคะใช่เนาะถ้าเราติดงานเราก็ไม่สามารถที่จะ มาชมกันสดๆได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทุกคนนั้นส่งพลังใจให้กันตลอดเวลาเพราะว่าเรารู้ว่าเราออกมาเป็นผู้ให้และเราจะให้ในสิ่งนั้นออกไปโดยที่ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้มีใครว่างมาดูฉันหรือเปล่าเราให้ไปแล้วไม่ต้องกังวลค่ะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะอย่างบางคนยังไม่กล้าออกมาไลฟ์สดแต่เวลาที่เราได้เห็นครูโค้ชต่างๆคนสำเร็จเขาออกมา แบบแบ่งปันเราก็สามารถแชร์สิ่งนั้นออกไปเพราะเราไม่รู้หรอกว่ากำลังมีใครต้องการคลิปนี้กำลังมีใครต้องการแรงบันดาลใจกำลังมีใครต้องการทางออกกำลังอยากจะตื่นรู้อยากจะปลดล็อกชีวิตของเขาจงแชร์เรื่องราวดีๆออกไปเพราะว่าเรายิ่งให้ออกไปนั้นนะคะสิ่งนั้นจะสะท้อนกลับมาหาคุณอย่างมากมายค่ะจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นตลอดเวลานะคะคุณนูก็เรียนเดี๋ยวนี้เราก็จะเรียนทั้งโลกภายในและโลกภายนอกมาเพราะว่ายิ่งเรียนยิ่งรู้ยิ่งตกผลึกนะคะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอะมาเทรนตัวเองนะจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่ามัวไปอธิบายอะไรให้กับใครฟังเพราะคนส่วนใหญ่แล้วรอบๆตัวเนี่ยไม่มีใครที่จะมาเห็นด้วยอะไรกับเรานะคะเวลาที่เราเสียเวลาในการเอาคำพูดของเราเอาน้ำลายของเราเนี่ยไปอธิบายอะไรให้กับใครคนอื่นฟังที่เขายังไม่เข้าใจนะมันจะเสียเวลามากฉะนั้นจงอย่าอธิบายอะไรให้กับใครฟังจงมุ่งมั่นมาเป็นนักพัฒนาตัวเองเป็นนักลงมือทำเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรานะคะสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตตลอดไปดีกว่าเนาะ สวัสดีนะคะใครเอ่ย คุณสมใจสวัสดีนะคะคุณนูจะจบแล้วเดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวคุณนูเปลี่ยน <laughs> ยุงเริ่มกัดแล้วค่ะเดี๋ยวขยับมาทางนี้นิดนึงเนาะ ยุงกัดแล้วอ๋อแล้วนี่ มีตัวป่วน นี่ฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะจงรู้ไว้เลยนะคะว่าวันนี้คุณยิ่งทำนะคะทำต่อไปค่ะและจงดูว่าเอ๊ะวันนี้ฉันทำสิ่งไหนมัน work หรือไม่ work ถ้าคุณทำ work คุณก็ ใส่พลังความสุขให้เยอะๆเลยค่ะถ้ามันไม่ work เราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะและข้อ2คือยิ่งให้นะคะยิ่งทำยิ่งได้ในทีนี้นะคะบางคนอาจจะคิดเป็นตัวเงินเป็นหลักค่ะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าวันนี้ฉันทำแล้วฉันจะได้เงินเลยนะคะหลายคนก็ได้เลยก็มีค่ะแต่พอเราได้แล้วรู้หรือเปล่าถ้าเราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนภายในของเราให้มั่นคงถาวรเหมือนว่ามีความสุขอย่างมั่นคงเราก็ไม่สามารถที่จะได้เงินมาแบบตลอดรอดฝั่งเหมือนกับว่าเรายังปรับเปลี่ยนยังรู้สึกขาดแคลนนะคะยังไม่อิ่มเต็มนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะพอเราลงมือทำแล้วเราจะได้เพิ่มความสุขเติมเต็มในหัวใจของเราค่ะความสุขนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะสามารถทำให้คุณดึงดูดความมั่งคั่งในด้านการเงินมาให้คุณแน่นอนค่ะและสิ่งที่3เลยนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้นะคะยิ่งให้ก็คือคุณจะต้องออกมาเป็นผู้ให้ค่ะให้ออกไปก่อนเลยถึงแม้วันนี้คุณอาจจะมีความรู้แค่เบสิกหรือว่าอาจจะรู้มาขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะคุณสมใจธรรมชาติบ้านครูนูใกล้ธรรมชาตินะคะก็เลยพาทุกคนมาชมธรรมชาติเนาะ ยิ่งให้ออกไปนะคะคุณสมใจเราให้ออกไปก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเราฝึกฝนเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เราก็จะสามารถเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอนค่ะถ้าวันนี้เราอาจจะมีความรู้สึกฉันให้ออกไปแล้วฉันยังไม่ได้อะไรเลยนะคะรู้หรือเปล่าสิ่งแรกที่คุณได้ก็คือความสุขจากการเป็นผู้ให้ของคุณนั่นเองค่ะพอคุณเป็นผู้ให้แล้วนะคะรู้หรือเปล่าว่าคนส่วนใหญ่นั้นนะคะจะเป็นนักขอค่ะคุณโค้ชทีมยังอยู่ขอบคุณมากเลยนะคะคุณนูยุงกัด ให้ออกไปให้เยอะที่สุดค่ะเพราะถ้าเรามัวแต่ขอขอขอกลับมาย้อนดูทำไมฉันยังไม่ได้ในสิ่งนั้น เราขอเยอะแล้วเราเคยให้อะไรหรือเปล่านะคะฉะนั้นก่อนที่เราจะขออะไรจากกับจักรวาลจะขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องดูก่อนว่าเราได้ให้อะไรออกไปสู่โลกใบนี้บ้างนะคะฉะนั้นก่อนที่เราอยากจะได้อะไรเราอยากจะขออะไรนะคะเราจะต้องออกมาให้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ก่อนให้ก่อนถึงจะได้ในสิ่งนั้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สี่เลยยิ่งให้ยิ่งมีเนาะยิ่งมีก็คือคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะขอให้คุณให้ให้มากพอนะคะสิ่งที่คุณจะมีอย่างแรกก็คือความสุขในหัวใจของคุณถ้าคุณไม่มีความสุขในหัวใจคุณยังไม่รู้สึกว่าคุณมีความสุขคุณยังไม่รู้สึกว่าคุณมีความสำเร็จอยู่ในตัวคุณยังไม่รู้สึกว่าคุณมีความเก่งอยู่ในตัวนะคะ ใช่เนาะ <laughs> ดวงออกมาดูดเลือดแล้วนะคะคุณนูก็ถึงเวลาบริจาคเลือดแล้วนะคะฉะนั้นแล้วนะคะจงรู้ไว้เลยว่าวันนี้คุณต้องเป็นนักลงมือทำนะคะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะมันจะอยู่ในข้อทั้งหมดนี้แหละเพราะทุกคนนั้นจะต้องออกมาเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นค่ะถ้าเราเป็นผู้ขออย่างเดียวแล้วไม่ออกมาให้เลยเราก็จะไม่มีในสิ่งที่เราต้องการแน่นอนค่ะอยากจะได้อะไรนำสิ่งนั้นออกมาให้ก่อนนะคะแล้วคุณก็จะได้รับในสิ่งนั้นแน่นอนค่ะครูนูเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าจะได้สิ่งที่ครูนูต้องการอย่างแน่นอนและเชื่อมั่นว่าทุกๆคนก็จะได้ในสิ่งที่ทุกคนต้องการเช่นเดียวกันค่ะขอเพียงแค่เราเชื่อนะคะว่าเราจะต้องยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีเท่านั้นนะคะ4ข้อนี้จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่กลายเป็นคนสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะที่มาส่งให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะวันนี้ครูนูมาบริจาคเลือด <laughs> ขอบคุณค่ะโค้ชพิมพ์บริจาคเลือดไปเยอะแล้วนะคะ ยุง <laughs> ขอบคุณค่ะโค้ชพิมพ์ขอบคุณคุณสมใจและขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูย้อนหลังด้วยนะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคนรักและขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีของครูนูทุกๆคนนะคะแล้วเรามาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย